สวัสดีจากสวีเดนมื้อนี้หยุดงานจ้า Takky สิพามาสำรวจป่าเป็นครั้งแรกของปีนะคะ ผลไม้ที่เกิดอยู่ในป่าก็คือ ตอนนี้ที่เห็นก็คือมียูตรอนกับบลูเบอร์รี่นะคะ มาดูบรรยากาศว่าเป็นจั่งใดจ้า
ที่แน่ๆย่างยากมากเลย
วันนี้แม่จะพามาเที่ยวป่าทุกคน เราจะมารับวิตามิน <laughs> เราจะมารับวิตามิน ผลไม้ป่าสวีเดนที่ทุกคนตามหากัน นี่ลักษณะป่า เฮ้ย เราเจอยูตรอน อันนี้คือยูตรอนนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นผลไม้ที่ราคาสูงด้วย อันเนี้ย ถ้าจะเก็บก็ต้องเก็บทีละ เอามือเก็บทีละอัน นี่สุกแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม สวยเหมือนดอกไม้เลย อืม อร่อย วันหยุดของเรา มาเลาะป่ามาเลาะป่า อืม อร่อย อร่อย เฮ้ย สุกแล้วเนี่ย เจออีกแล้วค่ะ ทาดา อืม แบบนี้เรียกบลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ป่า สุกแล้ว อืม โอ้ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ <laughs> มาเที่ยวป่า อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อย แบบนี้ อุ้ย แบบนี้ แดงๆนี่คือยูตรอน ยังไม่สุก อยู่ในป่า อยู่ในโฮม คุณน่ะ อืม สวยงาม โอ้ เยอะๆ ถ้าสิย่างยากไปนี่ <laughs> ผู้อยู่ประเทศไทยกับยามาถอมันลำบาก <laughs> เก็บแบะในป่ามันยากเขาก็เก็บอยู่สวนเขานี่ <laughs> โอ้ย สวยงาม นู่น แดงเต็มไปหมดเลย อุ้ย ลูกใหญ่มาก สตรอเบอรี่ปลูกเอง เลิศ ถ้าปลูกเองมันสิหอม อุ้ย ดูสิ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นู่นเหมือนกัน